และจึงอยากจะทราบว่าวิมานนี้ที่ได้ ได้เดิมสวยเท่านี้แล้วมาสวยที่หลัง เธอบอกว่ามาสวยที่หลังเจ้าค่ะ ถ้าที่นี่ถามว่าสวยที่หลังสวยยังไง เธอตอบว่าเพราะอาศัยบุญ เป็นลูกเทวดาที่นี่เขาตั้งศาล เขาให้นามว่าเจ้าแม่ไทรงาม ตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเทวดาที่มีอำนาจมากกว่าคนอื่น ลูกเทวดาอื่นๆมีอำนาจน้อยกว่าคือมีรัศมีกายสว่างน้อยกว่า เขาจึงยกให้เป็นประธาน ถามว่าลูกเทวดาที่นี่มีทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าเดิมทีเดียวประจำทีเดียวสิบสองท่าน แต่เวลานี้มาเพิ่มอีกห้าท่านเป็นสิบเจ็ดท่าน เมื่อกี้นี้เมื่อท่านถามลูกถามหลานน่ะ มีคนเขานึกในใจก็ว่าสิบสองก็มีหลายคน บางคนก็นึกว่าสิบห้าก็มีสิบเจ็ดก็มี แต่ความจริงถ้าเขาเชื่อจิตเขาดวงแรก เขานึกว่าถ้าเขาไม่จับสมาธิก่อนจิตของเขาดีอยู่แล้วทุกคนอารมณ์เขาแจ่มใสมาก เขาดีกับดิฉันเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเขาจะดียังไงเขายังเป็นมนุษย์อยู่ เธอก็บอกตอบว่าเขาเป็นมนุษย์ก็จริงแหละแต่ถ้าว่าอารมณ์ใจเขาผ่องใสกายในเขาสวยมาก เขาตายแล้วเขาไปสูงกับฉัน ถามว่าเธอน้อยใจไหม เธอตอบก็มีความรู้สึกเหมือนกันเจ้าค่ะ น้อยใจนิดๆว่าสมัยเมื่อเราเป็นมนุษย์อยู่เราสร้างความดีไม่พอ ฉันถามยังได้ถามต่อไปว่าความดีของเธอที่มาเป็นเจ้าแม่ดิสานเนี่ยเธอทำอะไรบ้าง เธอก็ตอบบอกว่าให้ความสุขเขาเจ้าค่ะ ถ้าอะไรไม่เกินวิสัย ที่จะช่วยได้เขามาบนบานแสงกล่าวเขาไหว้เขาขอช่วยก็ช่วยตามกำลัง ถ้าช่วยไม่ได้ก็มีจิตแผ่เมตตา เมื่อกำลังจิตเท่านี้แหละทำให้วิมานสวยขึ้นร่างกายสว่างขึ้น จึงได้ขอดูความจริงของเธอรูปร่างของเธอ ถามเธอว่าที่เธอมาให้ดูเวลาเนี่ยเป็นรูปของเทวดาและรูปของมนุษย์ เธอก็บอกว่าเป็นรูปของมนุษย์เจ้าค่ะ สมัยเป็นมนุษย์รูปร่างในฉันแบบนี้เห็นก็ตกใจว่า คิดว่าถ้าเราเป็นหนุ่มอยู่ถ้ายายนี่จะเดินไปข้างหน้าเราวิ่งตามแง่ๆเลย ยังไงไงกวดยันบ้านแน่ เป็นตายได้ดีแต่ยังไงก็ต้องลองกันดูพักหนึ่ง จะตกลงด้วยหรือไม่ตกลงด้วยก็ต้องลองดูพักหนึ่งนี่มนุษย์ของแกสวยขนาดนี้ จึงขอดูภาพเป็นเทวดาของเธอแม้แพรวพราว สวยก็มากบางเจ้า เหมือนกับรูปภาพยนตร์ บางมากเธอก็ยิ้ม ยิ้มแล้วก็กลายร่างจากเทวดามาเป็นคนตามเดิม แล้วก็ถามต่อไปว่า สำหรับกุมารทองเวลานี้ไปอยู่ที่ไหน เธอบอกว่ากุมารทองในเวลานี้ อาศัยที่พ่อเขาเป็นคนใจบุญ บอกเอ๊ะขุนแผนน่าเจ้าชู้ใจบุญหรือก็บอกว่าใจบุญ มีเมียมากเพราะใจดี เพราะผู้หญิงรัก ความจริงผู้หญิงหลายคน มาหาขุนแผนเองขุนแผนไม่ได้ไปหาอันนี้โทษไม่ได้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ แต่เนื้อแท้จริงๆเป็นคนใจบุญมีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาผู้มีคุณ แล้วก็ได้ได้ทำบุญขนาดใหญ่ให้กับลูกสามครั้ง คือทำบุญถวายสังฆทานด้วยสร้างวิหารทานด้วยโบสถ์พระด้วย คือสร้างกุฏิเสร็จแล้วก็สร้างถวายวิหารทานถวายสังฆทานโบสถ์พระเสร็จเพื่อให้ลูกกุมารทอง เพราะว่าลูกกุมารทองนี่เป็นกำลังใหญ่มากในการรบในการทำงานทุกอย่าง รู้สึกว่าพ่อรักมาก